เดี๋ยวเรามาดู ห้า ขั้นตอนนะครับในการที่จะหาสิ่งที่ทำกำไรสูงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับน้องทุกท่านนะครับเข้าสู่ระบบ Automate Income ผมพิทักษ์ AI โค้ชต้นนะครับ ช่องนี้เป็นช่องที่สื่อสารให้พี่น้องได้สามารถทำเงินออนไลน์นะครับด้วยเทคโนโลยีล่าสุดของโลกนะครับที่ขับเคลื่อนอยู่ตอนนี้นะครับโดยการตลาดออนไลน์เองไม่ว่าการปิดการขายแบบอัตโนมัติเองการใช้ซอฟต์แวร์ต่างๆเข้าผสมผสานเพื่อให้เกิดเม็ดเงินขึ้นเป็นสิ่งจำเป็นมากๆเลยนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะให้พี่น้องเห็นภาพนิดนึงเกี่ยวกับการที่จะเข้าไปทำกำไรนะครับในสิ่งที่ ทำกำไรสูงนะนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้มีขั้นตอนอะไรบ้างผมแยกไว้ ห้า ขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ และหลายๆคนนะครับที่สับสนอยู่ตอนนี้นะครับในการทำธุรกิจออนไลน์นะครับก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับส่วนมากก็จะไปเรียนตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อย ตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยนะครับเข้ามาผสมผสานกันสุดท้ายปลายทางงงไปหมดเลยนะครับว่าจะเริ่มต้นยังไงนะครับ นั่นคือความสับสนนะครับที่คนส่วนมากเจอกันอยู่ตอนนี้เพราะวิกฤตต่างๆมันโถมเข้ามาว่าบังคับต้องขึ้นออนไลน์นะครับและต้องทำธุรกิจออนไลน์เม็ดเงินวิ่งขึ้นสู่ระบบออนไลน์มากยิ่งขึ้นครับนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมธุรกิจออฟไลน์ตอนนี้มีปัญหามากๆเพราะเม็ดเงินมันหนีขึ้นไปที่ออนไลน์พอเข้าไปที่ออนไลน์แล้วพี่น้องต้องเข้าใจกระบวนการทำการตลาดทำยังไงปิดการขายยังไงมีระบบซอฟต์แวร์อะไรเข้ามาช่วยปิดการขายแบบอัตโนมัติเนี่ยทำยังไงนะครับและ สุดยอดของมันพี่น้องต้องทำให้เงินมันไหลเข้ามาแบบ auto มันทำได้นะครับเพราะว่าออนไลน์มันมีระบบซอฟต์แวร์ช่วย หากพี่น้องเข้าใจกระบวนการพวกนี้นะครับพี่น้องจะสามารถทำกำไรสูงมากในช่วงเวลานี้นะครับเป็นช่วงโอกาสที่ดีมากๆเลยนะครับที่จะเริ่มต้นนะครับและหลายคนตอนนี้สับสนนะครับดูจากภาพตอนนี้เห็นภาพชัดเจนว่าการสับสนนี้นะครับทำให้เกิดผลลัพธ์ก็คือทำเงินไม่ได้ และคนส่วนมากทำเงินได้น้อยนะครับและมุ่งไปเรื่องเทคนิคผมจะอธิบายนิดนึงเรื่องเทคนิคเนี่ยคนส่วนมากจะหาเงินออนไลน์ยังไงเร็วๆเอาบอกมันเลยซอฟต์แวร์อะไรบอกมันเลยเดี๋ยวเอาไปใช้งาน ถ้า ซอฟต์แวร์มันช่วยได้ ด้วย จำนวนเงินที่ไปซื้อตัวซอฟต์แวร์นั้นมาคนมันรวยกันหมดแล้วครับ ดังนั้นมันมีองค์ประกอบอื่นนะครับที่สำคัญมากกว่ามากๆเลยนะครับพวกนั้นเป็นเรื่องเล็กๆนะครับหลายคนเอาออนไลน์ ทำเว็บไซต์ เอาเว็บไซต์สวยๆนะครับเขาไม่ได้เริ่มกันตรงนั้นนะครับเขาไม่ได้เริ่มกันตรงนั้นนะครับหลังบางคนก็อ๋อไปยิง ad Facebook ยิง ad ให้เป็นนะครับ การกระบวนการเทคนิคพวกนั้นนะครับเป็นเรื่อง รองๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้เห็นภาพเบื้องต้นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นที่จะทำให้พี่น้องเริ่มต้นอย่างถูกวิธีนะครับในกระบวนการที่สร้าง เม็ดเงินจำนวนมากออนไลน์ว่าควรจะทำยังไง ข้อที่หนึ่งเลยนะครับพี่น้องจำเป็นจะต้องมองหาปัญหาที่จะแก้ปัญหาให้ผู้คนก่อนต้องเข้าใจนะครับเงินที่เข้ามาหาพี่น้องมาจากคนอื่น นะครับแล้วมาจากคนที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้แล้วถามว่าการเข้าไปแก้ปัญหาให้คนเหล่านั้นนะครับทำได้ยังไง นี่แหละครับคือเป็นจุดเริ่มต้นจุดกำเนิดที่จะทำให้เม็ดเงินไหลเข้าหาพี่น้องก็คือการเข้าไปแก้ปัญหาให้ผู้คนนะครับและถามว่าเราจะรู้ได้ไงและปัญหานั้นตรงนั้นอยู่ที่ไหนยังไงนะครับต้องเข้าไปหาตัวรายละเอียดที่สอดคล้องกับเรานิดนึง ว่าเราถนัดด้านไหนนะครับแล้วเข้าไปแก้ปัญหาด้านนั้นจะทำให้พี่น้องมีความสุขครับในการที่เริ่มแก้ปัญหาต่างๆให้ผู้คนแต่ปัญหานั้นจะต้องอยู่ในเทรนด์ด้วยเหมือนกันนะครับ หากปัญหานั้นไม่อยู่ในเทรนด์ไปแก้ปัญหาตรงจุดที่ตลาดยังไม่ต้องการอ่าตรงนี้ก็ทำเงินไม่ได้เหมือนกันนะครับและจะนำมาสู่ข้อที่สองครับ ข้อที่สองนะครับพี่น้องต้องหาจุดเฉพาะที่พี่น้องเข้าไปแก้ปัญหานั้นๆนะครับถามว่าจุดเฉพาะคืออะไรจุดที่สมมุติว่าภาพกว้างภาพใหญ่ เรื่องการออกกำลังกายนะครับฟิตเนสพี่น้องต้องเจาะลึกเข้าไปอีกว่าฟิตเนสนะครับเป็นส่วนไหนนะครับเป็นส่วนไหนที่ทำฟิตเนสนะครับหากเจาะลึกเข้าไปได้อีกนะครับเขาเรียกว่า niche นะครับและพี่น้องต้องเคลียร์ตรงจุดนั้นนะครับเราฝึกกันตรงนี้นะครับหา niche clarity ออกมาว่าจุดไหนล่ะที่พี่น้องถนัดแล้วก็ชอบในการที่จะแก้ปัญหาตรงจุดนี้นะครับผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนนะครับมันมีทั้งฟิตเนสนะครับ beauty ให้เข้าไปตรงจุดนั้นเป็นเทรนด์กระแสของปี สองพันยี่สิบเอ็ด หมดเลยนะครับในการที่ make money ออนไลน์นะครับการทำ wealth ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง investing นะครับเรื่องการลงทุนต่างๆเรื่องหุ้นเรื่องการเทรดนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องคริปโตเรื่อง เงินนะครับ พวกนี้พี่น้องสามารถเข้าไปแก้ปัญหาให้ผู้คนหมดเลยเพราะผู้คนเทรดไม่เป็นนะครับลงทุนไม่ถูกต้องเก็บเงินไม่ถูกนะครับอ่ะถ้าเราไกด์แก้ปัญหาให้พวกเขาพวกเขาได้นะครับนั่นก็หมายความว่าเม็ดเงินก็จะไหลเข้าพี่น้องถูกไหมครับเรื่องความสวยความงามก็เหมือนกันหากพี่น้องเก่งด้านไหนนะครับแล้วสื่อสารออกไปวิธีแก้ปัญหาในการที่จะ มาสหน้าพอกหน้าหรือทำให้มันดีขึ้นทำให้ผิวมันตื่นขึ้นมาแล้วมันเปล่งปลั่งทำยังไงนะครับเคล็ดลับอะไรแหละที่พี่น้องมีใช่ไหมครับเข้าไปแก้ปัญหาแล้วแก้ปัญหานั้นได้ ผลลัพธ์ที่ดีผู้คนก็เข้ามาหาพี่น้องเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งยังมี sector ต่างๆนะครับอีกมากเลยในการที่จะเจาะลึกเข้าไปในการแก้ปัญหาเราฝึกกันตรงนี้นะครับ ให้พี่น้องได้เจาะเข้าไปว่าตรงจุดไหนล่ะ sector ไหนล่ะ จุดถนัดตรงจุดไหนล่ะ niche มันเข้าไปนะครับ แล้วพี่น้องจะมีเจอเม็ดเงินนะครับ เยอะมากยิ่งขึ้น ตลาดยังกว้างนะครับ กว้างมากๆเลยโดยเฉพาะยิ่ง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ เป็นปีที่ดีมากๆ เพราะทุกทุกอย่างมันขึ้นออนไลน์นะครับ เจ้าโควิดสร้างปัญหาเรื่องออฟไลน์สูงมากๆเลยนะครับตอนนี้ และที่ผมให้เห็นตรงส่วนนี้นะครับ เป็นแค่ส่วนหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง สัตว์เลี้ยงนะครับ สุนัขนะครับ เพราะว่าพออยู่ที่บ้านแล้วถูกล็อกดาวน์มันก็ต้องเครียด relax นะครับ เลี้ยงสัตว์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสุนัข ไม่ว่าจะเป็นแมว ไม่ว่าจะเป็นนกปลาต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ นั่นคือเม็ดเงินหมดเลยนะครับ แล้วก็พี่น้องเข้าไปเช็คนิดนึงว่าพี่น้องถนัดตรงไหนชอบตรงไหน นั่นแหละคือจุดที่เริ่มต้นแล้วล่ะครับ แล้วก็เรื่องการ make money ออนไลน์ตอนนี้ทุกคนต้องการเงิน เพราะเงินมันขาดมือนะครับ ธุรกิจออฟไลน์มีปัญหาถามพี่น้องสามารถที่จะเข้ามาดูแลตรงนั้นได้และทำให้เขาสามารถที่จะสร้างเม็ดเงินผ่านระบบออนไลน์ได้ นั่นก็เป็นตัวเงินอีกเหมือนกันนะครับ และนี่คือตัวอย่างบางส่วนแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปนะครับ ซึ่งสำคัญมากๆเลยครับ ข้อนี้เป็นข้อที่สามนะครับพี่น้องหลังจากที่เจาะเข้าไปได้แล้วนะครับ ว่าพี่น้องจะ เจาะลึกไปทางด้านไหนนะครับพี่น้องต้องหา solution หาวิธีการแก้ปัญหาปัญหานั้นออกมาให้ได้ ปัญหานั้นในธุรกิจนั้นๆนะครับ เข้าไป search เข้าไปดูนะครับใน Google ต่างๆ ไปดูในช่องต่างๆนะครับ สิ่งที่พี่น้องจะทำเนี่ยตรงนั้นเขามีแนวทางในการแก้ปัญหายังไงนะครับ แล้วพี่น้องก็วิเคราะห์ต่อในแบบฉบับของพี่น้องเองนะครับ ในการที่จะเริ่มต้นในการที่จะแก้ปัญหานั้นๆ ให้กับผู้คน นี่ก็คือการสร้างสิ่งที่พี่น้องกำลังจะ ส่งผ่านวิธีการแก้ปัญหาให้ผู้คนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นระบบนะครับ หลังจากนั้นพี่น้องก็สร้างตัวตนของพี่น้องขึ้นมาทีละนิดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อถัดไปนะครับ เมื่อพี่น้องรู้วิธีแก้ปัญหาแล้วนะครับ ข้อที่สี่คือพี่น้องต้องตรวจสอบดูว่าวิธีแก้ของพี่น้องเนี่ยมันถูกต้องไหมคำว่าถูกต้องนี่ก็คือว่า ตรงตามความต้องการของคนส่วนมากไหม นะครับ หากไม่ตรงนะครับพี่น้องต้องปรับต้องจูนนี่ก็คือตรวจสอบตรวจเช็ค recheck อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าสิ่งที่เราคิดกับที่ตลาดต้องการน่ะมันสอดคล้องกันหรือเปล่า ไม่ใช่เรามโนกันอยู่คนเดียวนะครับ เพื่อนจะซื้อหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เราชอบอย่างนี้อยู่เพียงผู้เดียวไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องเช็คย้อนกลับไปเหมือนกันว่าสิ่งที่พี่น้องสื่อสารออกไปในการแก้ปัญหา solution ตรงนั้นน่ะ เพื่อนเอาด้วยไหมนะครับและเขาเอาไปใช้แล้วมันสามารถที่จะไปแก้ปัญหาเขาได้จริงไหมนะครับหากแก้ปัญหาได้จริงตรงนั้นแหละครับคือจุดที่น้องทะลวงเข้าไปตรงจุดนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะครับเมื่อพี่น้องสามารถที่เจาะจุดนั้นเข้าไปแล้วได้แล้วนะครับจุดนิชตรงนั้นนะครับที่เป็นความ ถนัดเชื่อมโยงกับพี่น้องในเป้าหมายเจาะลึกเข้าไปใน sector นั้นนะพี่น้องก็สร้าง digital product ของพี่น้องขึ้นมานี่เลยครับตรงจุดที่สามารถทำเงินล้านร้อยล้านได้ไม่ยากไม่ไม่ยากเลยนะครับพี่น้องสามารถที่จะเจาะเข้าไปและสร้าง digital product ถามว่า digital product ตัวนี้ก็คืออะไรครับพี่น้องสามารถที่จะสร้างตัว คอร์สของพี่น้องขึ้นมาสามารถที่จะ coaching จุดที่แก้ปัญหานั้นๆบอกว่าเรื่อง ความสวยงามนะถ้าลักษณะการพอกนะต้องใช้ ตัว ตัวนี้นะครับ ใช้วัตถุตัวนี้หรือใช้โคลนตรงนี้มาจากจังหวัดนี้หรือจุดที่เป็นเฉพาะที่พี่น้องมีเคล็ดลับตัวนั้นอยู่ วิธีการพอกทำยังไงต้องกี่นาทีต้องยังไงก่อนเตรียมพื้นตัว ตัวหน้านะครับทำยังไงก่อนเห็นไหมครับนี่คือ detail ที่พี่น้องจะต้องเข้าไป สื่อสารออกมาและมันก็จะเป็นคอร์สออกมา เมื่อเป็นคอร์สออกมาพี่น้องสามารถที่จะสร้างอาณาจักร ของพี่น้องได้แล้วนะครับและหลังจากนั้นเมื่อระบบ Hub Base นะครับ Smart Base ตัวนี้ถูกสร้างขึ้นมานะครับพี่น้องสามารถเชื่อม Affiliate คำว่า Affiliate คือ เชื่อมต่อไปยังสินค้าต่างๆทั่วโลกเลยในการที่จะทำไมครับสร้างคอมมิชชั่นไม่จำเป็นต้องผลิตสินค้าเองแล้วนะครับทุกอย่างที่น้องคิดมันมีอยู่แล้วในโลกนี้จะเอาอะไรมีหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคอมมิชชั่นมันจะถูกดึงมาหลายเส้นทางนะครับไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศของ Amazon เองในประเทศมีทั้ง Shopee Lazada เยอะแยะไปหมดนะครับในการที่จะเชื่อมต่อและดึงคอมมิชชั่นเข้ามาแต่ core หลักจุดหลักของพี่น้องคือตัวอาณาจักรของพี่น้องเองตัว digital product ตัวคอร์สของพี่น้องเองเพราะฉะนั้นรายได้มันจะเกิดขึ้น ตัวที่หนึ่งก็คือตัวคอร์สพี่น้องสร้างถูกไหมครับแล้วพี่น้องสร้างอาณาจักรขึ้นมาหลังจากนั้นพี่น้องจะเริ่มมี community มีผู้ติดตามมากยิ่งขึ้นถูกไหมครับหลังจากนั้นพี่น้องก็สามารถที่จะเซตระบบขั้นตอนว่าถ้า advance มากยิ่งขึ้นทำให้ ตัวริ้วใต้ดวงตาเนี่ยหายไปในภายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยต้องใช้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เห็นภาพไหมครับมันก็สามารถที่จะเกิดคอมมิชชั่นวิ่งเข้ามาอีกหลายเส้นทางเลยนะครับเราการ การสร้างระบบอย่างนี้นะครับมันจะทำให้เกิดเงินไหลเข้ามาแบบ auto หลายทิศทางโดยคุมแกนหลัก นะครับแกนหลักก็คือตัวระบบ Smart Base ของพี่น้องเราสร้างระบบอย่างนี้กันนะครับโดยที่คนแต่ละคนนะครับมีความถนัดไม่เหมือนกัน จะให้ไปก๊อปปี้ทำเหมือนกันไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องสามารถที่จะหาตัวตนของพี่น้องเจาะลึกเข้าไปใน niche ตัวนั้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างระบบ Smart Base เชื่อมต่อ Affiliate ทั่วโลกเลยครับ พี่น้องเข้ามาที่นี่นะครับ Line at Freedom Hybrid Line at Freedom Hybrid จะมี เจ็ด ขั้นตอนนะครับในการที่จะสร้างรายได้จำนวนมากเข้าสู่ระบบ Freedom นะครับคือพี่น้องต้องมีอิสรภาพ คำว่าอิสรภาพคือเม็ดเงินจะต้อง cover หนี้สินทั้งหมดที่พี่น้องค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่พี่น้องมีอยู่นะครับในเวลาอันสั้นนะครับและพี่น้องสามารถที่จะสร้างระบบอย่างนี้ได้นะครับเข้ามาที่ Line at Freedom Hybrid นะครับเข้ามาดูพื้นฐานนะครับฟรีนะครับเข้ามาดูพื้นฐานนะครับว่าเริ่มยังไงไอ้เจ็ดขั้นตอนเนี้ยเริ่มยังไงนะครับครับวันนี้ผมพิทักษ์ เอ ไอ โค้ชต้นนะครับอยากให้พี่น้องฝ่าวิกฤตนี้นะครับ ไปได้นะครับแล้วมีเม็ดเงินไหลเข้ามาจากหลายเส้นทางในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับมันเป็นโอกาสครับโอกาสนี้นะครับ คนทั่วไปสามารถที่สร้างธุรกิจขึ้นมาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนนะครับที่ไม่มีเครื่องมือดังนั้น ผมอยากให้พี่น้องฝ่าวิกฤตนี้นะครับด้วยความรู้นะครับ ให้ใส่ความรู้เข้าไปนะครับแล้วพี่น้องจะเห็นอะไรอีกมากที่พี่น้องยังไม่เคยเห็นมันนะครับครับวันนี้ผมต้องขออนุญาตกับลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ คราวนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับว่าทำไมผู้คนมากมายในโลกออนไลน์เข้ามาทำธุรกิจแล้วล้มเหลวนะครับทำไมถึงล้มเหลวอย่างนั้นมีปัจจัยอะไรบ้างนะครับที่น้องเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นตัวฉากที่ให้เห็นภาพชัดเจนระหว่างทางซีกซ้ายกับซีกขวาเนี่ยนะครับ ซีกซ้ายก็คือการเข้าไปแล้วมันวกวนไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวเขาก็บอกว่าให้ทำเว็บไซต์สวยๆก่อนนะครับเดี๋ยวเขาก็บอกว่าให้ไปสมัคร Facebook ยิง ad Facebook ก่อนเดี๋ยวเขาก็บอกว่าให้ไปทำตัววิดีโอก่อนเดี๋ยวเขาก็บอกว่าให้ไปทำ ไอ จี สิโอ้เขาต้องบอกว่าไปทำ TikTok ด้วยอ้าวแล้วตัว Twitter ทำหรือยังนะครับเห็นไหมครับวุ่นวายไปหมดเลยเพราะฉะนั้นกระบวนการคิดมันจะเป็นลักษณะพันกันไปหมดเหมือนกลุ่มด้านซ้ายที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ผลลัพธ์ก็คือทำเงินไม่ได้นะครับและก็บางคนต้องการที่จะทำเงินเร็วๆนะครับทำเงินเร็วๆเข้าไปเนี่ยไปบางบางทีก็จะมีรายละเอียดในการที่คลิกคลิกกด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 เพื่อจะเอาแต้มแล้วเอาแต้มไปแลกเงินนะครับมันก็ได้ผิวผิวเผินๆตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นมันยังไม่ใช่ธุรกิจโอเคนะครับมันยังไม่ใช่เกมยาวสร้างเม็ดเงินสูงๆมันต้องอีกเกมหนึ่งครับไม่ใช่เกมนั้นนะครับ